ลาแล้วป่าสตอเบอรี่ รีวิวครั้งสุดท้ายกับป่าสตอเบอรี่ครับ ได้ย้ายงานใหม่เลยเด้อครับ ไปอยู่หม่องใหม่แล้วย้ายงานใหม่แล้ว นี่ก็ มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายที่เฮ็ดเกี่ยวกับสตอเบอรี่ครับ ก็มาย่างเอา feel เนี่ยหลังจากที่เลิกงาน 4 โมง 4 โมงแลงแล้วครับตอนนี้4 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะนี่แหละครับบรรยากาศของป่าสตอเบอรี่เฮา ในมื้อนี้มื้อสุดท้าย ที่จะต้องลาจากกันไป ไปแล้วครับบาดเนี่ย ไปอยู่หม่องใหม่ ไปกินปลาน้องใหม่ ปลาน้องนี่มีแต่ตัวน้อยๆแล้วไปเบิ่งน้องใหม่เบิ่งกันดูว่ามันเป็นจั่งใด มีปลาคอใหญ่บ่ นี่ครับนี่ก็ข้างหน้าที่เห็นนะครับเป็นหม่องอยู่หม่องเซาเฮาแต่ก่อนครับ เดี๋ยวมื้อนี้ มื้อแลงนี่ก็ต้องไปแล้วล่ะครับ จากลากันด้วยดีและไม่ดีเท่าไหร่ <laughs> ก็ถ่ายไว้ครับถ่ายไว้ ถ่ายเก็บไว้เป็นความทรงจำ ว่าเราเคยมาอยู่สถานที่ที่นี่ ภาคกลางของอิสราเอล แถวลานานาครับ นี่ก็เป็นทั้ง คำพม่าเป็นทั้ง หม่องแพ็คของ เป็นทั้งหม่องอยู่หม่องเซาอยู่นำกันล่ะครับ หม่องเดียวกันหมดเขียวๆนี่ก็เป็น สีน้ำเงินกับห้องน้ำ หม่องนี้เขาก็สิปลูกเบี้ย เฮ็ดเป็นป่าเบี้ยต่อไปนี่ก็สตอเบอรี่เขาก็ปิดผ้าเรียบร้อยแล้วครับมื้อแลงฝนนี่ตกสตอเบอรี่ก็ใกล้สิวายแล้วครับอีกเดือน2 เดือน เดือนนี้ก็มีนาเมษา สิ้นเดือนเมษาก็วายแล้วครับสำหรับสตอเบอรี่ ถ่ายไว้ครับ ถ่ายไว้เป็นที่ระลึก ครั้งหนึ่ง เราเคยอยู่ณที่แห่งนี้ นี่ก็สวนผักเจ้าของสวนผักก็ใจดีนะครับ บอกให้ มาเอาผักไปกินอยู่เรื่อยแหละ แต่ว่าก็บ่ได้มาจักเที่ย ปลูกแครอทคล้ายๆแครอทหมากอิหยังในบ่นี่ นี่ก็เป็นหม่องแพ็คของเฮา อ้าวบักมัดบ่ได้เอาแก๊สไปอีกแล้ว บ่
บอกมันอยู่มึงเอาทางแก๊สไปตีมึงมา เอายังมึงกูเอามาให้กูมาให้เห็นป่ะราคานี่ระบีระบีเห็นไหม เดี๋ยวสิระบียังไงแล้ว
แม่นบ่ล่ะ เอ็นบายาแล้วมันนั่นหมู่เฮาแล้ว นี่แหละครับเป็นสถานที่เฮ็ดงานเป็นหม่องแพ็คของ โทรมๆแต่ก็ อยู่ได้แต่ก็ต้องจากลาไปแล้วล่ะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งข้างๆนี่ครับข้างๆเป็นเหล้ากอกเหล้าไก่ ป๋องบอกป๋องเบียร์โคโคลาเอ็กเซน อุตส่าห์เก็บไว้อย่างดีก็สิได้ถิ่มแล้วครับบัดนี้ นี่แหละครับ นี่ก็เครื่องปั่นไฟ ใส่เครื่องปั่นไฟเอาครับเพราะว่าอยู่ในกลางป่ากลางดง ก็สิฮกๆเนี่ย ในครัวก็ได้ หม่องนอนเป็นหม่องนอนนี่ครับนี่ เป็นห้อง ภาพบรรยากาศพาส้มหม่องอยู่หม่องนอนแต่ว่าต้องจากกันไปละ ไป หาหม่องนอนหม่องใหม่แล้วหาหม่องสดหม่องใหม่แล้วครับ ครับผมคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ พาพี่น้องมาลาจาก ลา สวนสตอ บนลาสาวสวนแตงนะครับ ลาสวนสตอเบอรี่ ไปกินปลาน้องใหม่ มองอื่นสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้แหละครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ